ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับ Acapital อีกแล้ววันนี้เป็น ที ดี ไฟ นะ ชุดไหนครับคุณมิกครับ มีโชว์กล่องไหมครับ
ไม่มี
โอ้ รับไม่ได้คุณนี่มันไม่รู้จักจะรักษาของเป็น ที ดี กล่องแรก เดี๋ยวขึ้นภาพดีกว่านะ ง่ายขึ้นภาพนะครับ
ให้เซียนจัดการ
อ่า เออ เป็นชุดนี้เป็นชุด V ที ดี
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ขีดหนึ่งกับขีดสอง
มันมันเป็นศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งขีดสองบอกว่าเออขีดขีดหนึ่งกับขีดสองใช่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 
โทษทีเก่งเกิน
ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งกับขีดขีดสองนะต้องต้องต้องใช้ไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ผมไม่ต้องใช้นะ
แวนนี้ไม่มีอะไรต้องใช้แล้ว
อันนี้คืออะไรครับตรงนี้คืออะไรครับ
กริฟ
กิฟต์อ๋อ
วอช
มามาต้องคว่ำมาตามกฎกติกาครับ คุณอ่าน
เซดาคือ
คุณอ่านบ้างหรือเปล่าครับ
อ่านครับผมเทพเจ้าเก่า Vanguard
เยสเค
จบมือเก่าได้สบาย
นี่ครับ คือแกะกันเมื่อกี้เลยนี่นี่เพิ่งแกะเลยนะครับเพิ่งแกะกันมาเมื่อกี้เลย
กล่องเพิ่งทิ้งไม่กี่
แต่ผมเพิ่งจะไม่ทิ้งผมไม่ทิ้ง
อยากรู้ว่าไอไอกิฟนี่มันลงได้ turn ละครั้งเหรอ
มันถ้าน้องลงสามไง ถ้าน้องแตะสามบนสนามมันก็ได้กิฟมาใบหนึ่ง
อ๋อ turn ละครั้งใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันมีอะไรที่ทำให้ได้ไร้ไร้สามสองทีอะแต่ไร้ช่องแวนนะ
อ๋อ อ๋อแค่แว่นเหรอ
จั่ว เออ
เลียไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไอ้ยะ
มันมีวิธีเล่นไหมอะ
ว่าเลีย ไม่มีเฮ้ยมันมี
จริงเหรอ
มันมี
แล้วมันสอนไหม
ฮะ
ไม่สอน
มันมีแต่ว่าเป็นแบบเก่ามันจะช่วยอะไรได้มันไม่เข้าใจ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมือห้ายัง
มือห้ามือห้าเปลี่ยนสองไง
เอาเปลี่ยนสอง
มันเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะ
ใช่
ไอ้ยะสุดยอดว่ะโอ้มีกีติดกันสามใบเลยนะเนี่ยลงมือให้มีเกตหนึ่งสองสามนะถ้ามีศูนย์บ้างก็ตามใจว่าจะเอาไว้กลางนะแต่ว่าพลังลิฟต์มันโคตรเยอะเลยอะ
เอาเข้าสามเข้าสาม
จั่วสามด้วย
จั่วเลยใช่ไหม
จั่วเลย
ต้องสับไหม
ไม่ต้องสับพักใหม่ไม่ต้องสับจั่วเลยตั้งแต่นู้นละแล้วก็ค่อยสับ
เอาใช่เหรอ แล้วอะไร
แล้วก็แล้วก็สับ
เราก็สับ
เออแล้วก็สับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มามามาครั้งแรกเลยทุกคนครับ แอดมินเอนี้เพิ่งกลับมาเล่นแวน คือเล่นภาคล่าสุดตอน
ลีเจียน
G G G ตอนอะไรนะไอ้นั่นไงไอ้ตัวนั้นไง
จีนหน่อยเหรอ เจียเหรอ
ไม่ใช่ พี่เล่นอันไม้จำได้ไหม
มาจำได้แล้ว
อันไม้ที่มันบวกแถวหน้าสามพัน
แล้วผมก็ซื้อฟูสองพันตู้
แล้วพี่ก็จบเลย มา
เซรากิ
สนับเส
Vanguard
Vanguard อืม
อันไมดักอันยู
ไกลเหี้ยอะไรนี่ <laughs> ไม่รู้จักเพิ่งมาใหม่
ตัวใหม่อะชูชี่กันใครเริ่มก่อนเหมือนเดิม
จูชี่อ่ะคุณพูดอะไรยิงจุบดิ
ใช่ ยิ่งชูก็ได้
อืออ่ะ
เริ่มหลังทุกเกมเริ่มก่อนทุกเกมเลยเหรอเธอเล็กได้จั่วตีไม่ได้ตีไม่ได้
คนแรกได้จั่วไหม คนแรก ตีไม่ได้
หรือว่าตีได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้
draw Ride the Vanguard เป็น
อ่า
ออสปิสฟอลคอน
ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้คุณ
คุณไม่เข้าใจความ impact ของมัน
skill ฐานเอ้ยไม่ใช่ skill ฐาน
มัน skill ด้วยอ่ะแต่ว่ามันมี skill เมื่อถูก ride ไอไอไอไกลไกล
อ่าตัวเริ่มตัวเริ่มตัวเริ่ม
เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งนะครับ
เฮฮาแน่ Vanguard ดูตรงนี้
และก็ผ่าน turn ใช่ไหมตีไม่ได้เหรอ
เย้ตีไม่ได้
โอ้คุณบัดดี้ตีทีหนึ่งก็ยังดีอ่ะ คุณตีแห่มา คุณนี่มันช่างไร้สาระจริง
ไลท์แล้วก็มองโกโจโอ้โหชื่อต้นฉบับ
ใช่ แต่ skill ไม่ต้นฉบับ
skill ตัวเริ่มเมื่อถูกไล่ทับจั่วหนึ่ง โอ้การหกพันของคุณไปนั้นอ่ะ
อืม
อ่ะเลียโจมตี
แต่เอา battle ก่อนเข้ามา
อ่ะ ในประเทศเรื่อยๆเหรอ
ไม่มีเคาน์เตอร์
มีเหรอมีเขาไม่มี
Attack Phase Attack Phase
Attack Phase
เข้ามา
ตีหกพันขอห้าพันพอแต่มันมีไหมไม่รู้น่าจะมีน่าจะมีแหละ
จะมีอ่ะ กัดครับ
โอ้โหของร้อยเลยนะหมื่นห้าเลยนะวันนั้น
ปล่อยมาดิ
เช็คคีนะ
บุกตีหมื่นห้าเลยโอ้คิ
เช็คคีด้วย
แล้วไงเกตโต
คิตุริกา
พาว เกตโตดอรอทิกเกอร์
โอ้โห
วันดอรอ
ผ่านเทิร์นผ่านเทิร์น
อิชิไมดอรอเอาอะไรนะเทิร์นดอรอ
ดูลูกมาลากวาตารของฉัน
ไม่มีหรอก
เขาไม่มีหรอก
อวตอวตารใส่สีแล้วไง
เออไม่ขึ้นมาไหม
เออ เอาละอันนี้ก็ได้ละอวตารโอ้ กาลาทินไม่เอาเพราะว่ากาลาทินมันเสร็จสูงเอานี่ละกัน แต่นี่
เออใช่ใช่ใช่อันนี้เรียมตีหมื่นห้า
โอ้โหงั้นงั้นอะลง
เออเอาเดี๋ยวไปก่อน
เท่าไหร่
กันหนึ่งพันเอ้ยกันห้าพัน
บัตโฮ
กันหมื่นหนึ่งโอ้โหนึกว่า
ไหนกันเท่าไหร่
กันเนี่ยแปดดูดูตรงนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ข้างนี้เลย
แปดพันเลยเหรอ
เออเนี่ยตีเข้าทุกตัวแหละ
อันเนี้ย ตีกลาง
การ์ด
อุ้ย
สิบสาม
แล้วนั่นทำอะไรได้
ถ้าคู่แข่งมีเรกาสี่ใบ หรือมากกว่า อ๋อมีสี่ใบหรือมากกว่าคว่ำนำเข้าโซ retire การ์ดของคู่แข่ง หนึ่งใบ
เสียเวลากลางไป
แล้วก็บวกหมื่น
แวนไป ผมจะเช็คคิโชว์เหมือนกัน
<laughs> แน่นอนบอยยูพาเวน
บ้าจริง
ยูนี้บวกหมื่น
ยิวบุกมือเลย
ใช่
ใช่เหรอวะ
หมื่นแปด ใหม่ไง มิดอ่ะทีเดียวมีมิดเลยอ่ะ
เอ้ย
คือตีเข้าได้ได้ได้เข้าได้เข้า
ไดปืออ่ะมันไม่ได้สกิลมันบวกมันบวกเรียสกิล
ไม่ไม่ไม่ถ้าเช็คเจอ trigger มันบวกหมื่นเหมือนกัน
อ๋อ
ก็เข้าวัดดวงไงวัดได้
วัดได เอาวัดได
เอามาเข้ามา
เกตโตมาจริงไม่มี
อย่างนั้นเหรอ
ผ่านเทิร์น
เตเนนโตโร ไหลโด เนฮาริมอุ้ย วันนี้ฮาริมมันกันเน้นเท่านี้วะ คอ skill ทำงาน เมื่อเขาลงสนาม counter blast retire การ์ดแถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบยิง แล้วก็บวกห้าพัน
เคาน์เตอร์อินเตอร์เซ็ป
เคาน์เตอร์อย่างนั้นเหรอ ตีข้าง หมื่นห้าเลยนะ
นี่เท่าไหร่
หกพันเอง
กัด
อ่าเอออ่า
แปดพัน
อันนี้การห้าพันเองเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นห้า
เอาใช่เหรอวะ การหมื่นห้าเอานู่แอดมินโอปอมา
สุดยอด
เรียบร้อย ป้อมก่อน
งงอะไรวะแวนตีไปหมื่นหนึ่ง
ตีกลางเหรอ
แย่
ตีเข้าเหรอ
เข้าหมื่นหนึ่ง
เข้ามาถ้าคิดว่าเข้า
ไม่มีโนทิกเกอร์ผ่านเทิร์นสวัสดีครับ
ยี่ เช็คไดรไม่มีอะไรผ่านไหม สแตนแอนด์ดอร์
สิบสามเต็มเร็ว
ก็ออกดีครับ แอดมินโอปอมาครับจังหวะนี้ครับทุกคนครับ จงออกมาร่างอวตาร
ไรทับเหรอ
ไม่ใช่
ลงทับแล้ว
ลงรีบไปรีบไปรีบไปรีบแต่เราก็ไม่มีอ่ะ
กิฟได้ไหม
แต่เราก็ไม่มีขอขอบคุณครับ
อุ้ยดราก้อนฟอสฟอย
นะก็ระวังลงมาก่อนนะ
กิฟได้ไหมลงมาแบบนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยโอ้
เออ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  มันฟอสเลยนี่หว่า
เอา
เอาลงก็ได้เอา
เออได้ได้กิฟไหมถ้าลงแบบนั้น
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ พี่หมอถ้าแบบเกรดสองอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นเกรดสามนี้
ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้กิฟไหม
ได้ทีได้ทีได้ทีเข้าช่องแวน
ได้คลิป
อ๋อ
ไอ้คลิปนี้วางช่องไหนก็ได้ใช่ไหม
ได้เลย ใช่ใช่ได้เลยได้เลยได้
ใช่ใช่
นี่ไงผมมีมาสเตอร์เบด
อ้าว เลือกเอาสามช่องช่องไหน
เอาช่องนี้ดิรออะไรอยู่
ช่องหลังก็ได้นะ
ไม่สนใจ
แน่นอนเนาะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดคอเรียนนี้ไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ได้
ใช้สามคอเรียนไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่าโอ้เมื่อถึงที่บ้านผมขอเรียนมาเป็นแถวเลย
มา battle เลยละกัน
อ่ากันหมื่นอ่ะ
เอามา
อันนี้กิฟก็คือบวกหมื่น
ใช่หมื่นหก ตี
ปล่อยแน่นอน
ปล่อยมา
ปล่อยปล่อย
เพื่อของเล่น
ใช่
Twin Drive
อ่า
first check เกโต
ของบล็อก เปล่า
critical trigger power the blast
ไม่มีไม่มีสแตนไม่เป็นไร
อ๋อไม่มี stand
ไม่เหมือนกันเลยไหม
หนึ่งคลิก เกโต
ของบล็อกเหมือนกันไหม
คุณได้ของเล่น
ผ่านนะ
End my turn
ดอ ไล คนละฐานเลย
แลกกันไงคุณได้ตามฐาน
มีโอเวอร์ลอดมาว่าง
แล้วไงโอ้เราไปไหนอยู่กลางๆเอาแล้วไป เดี๋ยว พี จี ก็ต้องทิ้งตามปกติ โอ้โหนึกว่า G แบบทิ้งธรรมดา
คุณไม่คิดจะคอเลียมันให้มันสี่ใบมั่ง
คุณไม่สู้นี่คือทีดี ไฟครับทุกคนครับ
คอเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์บลัส
เกาะจำแรงบาร์ทำอะไร
โซบลัส ถ้าอ่ารีไทายการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าของคู่แข่งในแถวตั้งเดียวกับยูนิตนี้
อ่าดูดูเหลี่ยมจัดนะครับแอดมินโอปอครับเหลี่ยมจัด
ช่องนี้ ยิงยิงยิง แล้วก็ยืนแล้วก็ถ้าจำนวนรายการผมมีมากกว่าบวกห้าพัน แม่งก็แทงที่หาย
ใช่ไหมบล็อกบล็อกเลย
เกรดสามไปไหนวะ
ใครเขาใช้กันเคาน์เตอร์โบเคาน์เตอร์บัสเขามีไว้โชว์ไม่ใช้
เราต้องบุกให้หนัก
เป็นการเล่นที่โคตร epic ครับมาอ่าน skill กันหน้างานครับมีเกาหัวไปหนึ่งทีครับคุณมิกกี้ครับ เข้ามา ดู
สลับได้
สลับได้ปกติเหรอ
สลับได้สลับได้
อ๋อ
แวนตีสิบสามเฮ้ยสองหมื่นสาม
สิบสาม สองหมื่นสาม
กาทีวันเดียวมีจบเลย
กาดคลิกอะไรกัน
อ่าอันนี้สองหมื่นแปดสองหมื่นแปดมีหนึ่งได
มิดไหม เอาเอานี่ใส่สามนี่หว่า
ใช่สองหมื่นแปดหนึ่งได
อากาศฮิวจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวการฮิวมัน
สองหมื่น
สองหมื่นก็สามหมื่นสามอันนี้มันเช็คหมื่นก็สามหมื่นสามก็
สองไดต้องได้สองไดใช่ไหมอ่าสองไดอ่าเดี๋ยวชี้วางที่กัดก่อน
สองไดสองได ดอพลังข้าง
เฮ้ย
โอ้โหพลังค่ะ อันนี้สิบสี่สิบสี่บวกห้าพันสิบเก้าบวกหมื่นยี่สิบเก้าแวนสองคิ การฮิวจบเหมือนกัน อุ้ยพีจีเลย
ไม่มีแล้วไง
เพิ่งพีจีไล่มาวะพีจีใหม่นี่น่าจะได้ละ
ได้ดิ
อ่าเลือกยูนิตโอเค ได้ได้
กาดกาด
ผ่าน
คุณมิกคุณพลาด
ทำไมอ่ะ
คุณไม่ใช่ฟอร์ส
เลือกผมใช้แล้ว
อ๋อใช่เหรอ
ผมใช้เว้นไง
อ๋อ
เอาเลย
โอเค stand and draw
ไอ้
charge and draw ได้ไหม
โคตรกาวเลยช้าแล้วเวอร์ damage มือคว่ำด้วยอ่ะ
อืม ไร
เอาเป็ดเออร์ลี่
เป็นอัลเฟรดเออร์ลี่แจกกิฟต์หนึ่งใบ
อ่าฮะ
นี่มันมี skill อะไรบ้าง
ยิบหมดตายนะ skill ก็คือ counter blast หนึ่ง call Blaster Blade จาก soul ซึ่งร่างเก่าเก่งกว่าเยอะ
ไม่มีอะไร
ก็ไหนวะ
ไปแวนเลยแล้วกัน ลง
อ๋อ call จากบนมือหรือ
แกละ
soul นะแล้วก็ถ้า call unit นั้นบวกหนึ่งหมื่นและถ้าทำการ call ได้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 โจทย์หนึ่งนะ แต่ว่าต้องคว่ำคว่ำหนึ่ง
ไม่สนใจ
คว่ำหนึ่งถ้า call unit นั้นบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ได้โจทย์หนึ่ง
แต่มันไม่มี Blaster Blade ก็ผมไม่มี Blaster Blade ไง ไม่เห็นจะลำบากยากเย็นอะไร แวนต้องไดนะมานี่แล้วกัน อ่ะ ตี
แป๊บนึงคิดแป๊บ
ไม่คิด
มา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 
ไปเลยแล้วกัน
อ่า ไม่มี skill นะตัวนี้ แรงนะตัวนั้นแรงนะ
ตีเลยแล้วกัน กาลาทิน
อ่า ดิงดอง
สองหมื่น อ่ะถ้าคือที่ Vanguard
อากาศเอ้ยนี่เยอะเกินไป
คุณมีหมื่นสามด้วย การ์ดใบเดียว
มึงตีอะไรอ่ะสองหมื่นเหรอ
ฮะ อะไรนี่ชิวมันพลังมหาศาลจังวะ
กาดหมื่นไป
ดูมันกาดได้หนึ่งมันนะ มือเท่าไหร่
เนี่ยเยอะเลยหกไป
หกโหหกเลยเหรอเล่นดีจังวะตีกลางไป
ตีกลางเท่าไหร่วะ
หมื่นสามธรรมดาโนกิฟ
โนกิวเหรอ หมื่นสามอ่า เฮ้ย ปกติเล่นแวนเก่านี่การ์ดห้าพันนี่มันได้หนึ่งได้แล้วนี่แม่ง
ใช่คืออันนี้มันดูยากอ่ะ
พัน
ก็
เกิน
เออ
ก็ห้าพันก็ไปไดหนึ่งไง ก็กาดแค่ไดเดียวก็ได้ห้าพันไดหนึ่ง
อันนั้นหมื่นสามใช่ไหม
คือคือไม่เดี๋ยวนะคือ
เพราะว่ามันเช็คบวกหมื่นไง
คีมันบวกไอมีฮิวใบเดียวใช่ไหมที่สองหมื่น
ก็ใช่ไง
คีมัน
ไม่มีมันกาดอะกาดคือกาดกาดสองหมื่นกับหมื่นห้าไง
อ่า
เออมา คือคิดซะว่าเป็นบวกไปอีกหมื่นแล้วกัน
ห้าพันกับหมื่นเท่ากันก็ก็กาดห้าพันก็ได้บอกว่าขอไดหนึ่ง
นึกออกไหมถ้าถ้าเป็น trigger ธรรมดามันห้าพันกับหมื่นใช่ไหมแล้วก็คิดซะว่า
อ่าใช่มันจะห้าพันกับหมื่นแล้วก็อนุ balance ห้าพันหมดเลย
จำแบบปกติแล้วบวกอีกหมื่น
เยี่ยเลยกูไป
อ้าววัดดวงเกตโต
เรียบร้อย
คีอยู่ใบนี้ดู
มันแค่สองได้ไง
มันก็วืดไง
ขี้พาเวนบวกหมื่น ตีเข้าตีเข้า
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นสาม
แล้วก็ตีข้างนี่
ถ้ามันมาใส่ของเก่ามันจะโคตรเก่งอ่ะ
ตีข้างครับ
ทิกเกอร์อ่ะ ตีมันเข้านะนี่เกียแล้วภาคก็ยังมี
ผ่านเทิร์น
skill อะไรดีตัวนี้
อะไรนั่น Vanguard เหรอ
ครับ
ทำไม Vanguard เป็น force ไม่มี Vanguard
นี่ไง เขาไม่อยากเข้าโซ่เอามาโชว์กันเท่
ไหล
อุ้ยได้เล่นแล้วไอชิบหาย
เดี๋ยวคุณดูละกันคุณซี
คุณไม่มี counter blast หรอกนะ
แน่นอน
คุณมีจีคุณมีจีบาร์เหรอ
คอ skill
เห็น skill แล้วรู้สึกปวดหัว
นี่ฮาเลมมีนี่ฮาเลมมี skill ด้วยโคตรสุดยอดเลย counter blast
ดีตายแถวหน้า
ยิง
รอดอยู่ต่อเป็นบัตเตอร์เบก
อ่า คอไม่สนใจ แอคแท้เอ้ย
ทำไมคุณไม่เปิด
skill นี้ทำงาน soul blast หนึ่ง บวกหมื่น
ตัวไหน
ตัวนี้
โอเคมันไม่ได้ skill ลุกอะไรไหม
ค่อยใช้ไงเมื่อตีฮิตเมื่อตีฮิต
ค่อยใช้ได้เหรอต้องตีฮิตตีฮิตอะไร
ตีฮิตอะไรก็ได้
โอเคมา
ค่ะ van ตีหมื่นห้าขอห้าพัน
ขอห้าพันไรเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วห้าพัน
มันมีนี่ห้าพันอะไร
เช็คได้หนึ่งอ่ะคลิ
โอ้โห
บวกไปหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสามเอ้าบวกไปหมื่นอ่ะเป็นหมื่นสาม
หมื่นสามเลยเหรอ
อืม
ตีข้าง สองหมื่นสาม กาดยิงนี่
คันเซนการ์ด <laughs> อันนี้มันมีทิกทิกอะไรมาวะ
ถ้ามันลุกนี่มันได้ลบหนึ่งนะ
ได้ลบหนึ่งก็ได้ลุกไง
แล้วมัน
ไม่รู้ก็ได้ตีอีกรอบนึง
เออ
เริ่มเสียของโคตรเยอะเลย
คุณอย่ามาเหลี่ยม เอ้าคันเซนการ์ด
เจ๊กโอ้โห
วืดไปดิเออเอาอะไรเลือกมาหนึ่งตัว
โห อ่ามือกี่ใบอ่ะ
หนึ่ง
เอ้าตีแวนแน่นอนเลย
ตีแวนมา
หมื่นสามหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า
หนึ่งคิใช่ไหมหนึ่งคิใช่ไหมปล่อยเกตโตยูทิกเกอร์เมื่อมีดาเมจห้าใบยูอิชิไม
สามหมื่นสี่ โอ้โหทิกเกอร์ทุกใบเลย
ไม่ธรรมดาคุณไม่เข้าใจหรอก
นี่ผมใส่ทิกเวทเลยกันนั้น
ผ่านไหม
ผ่าน
สแตนดอร์ my god
ไอ้ยะไอ้ยะ มือเยอะนะ
บูส
ทำไรวะเฮ้ยเราเรายังมันต้องคอเรียให้ครบห้าไว้ดิ
นี่เลย ไม่สน
ไอ้อะ
รอยันนี้มันจน <laughs> ลงเลยละกันมี skill ว่าไงอะ เลสเหรอไม่เป็นไรไม่ใช้ก็ได้วะ
พี่นัทใช้ทุกมัวพี่นัทใช้ทุกเทิร์นเลย
เลียมันตีได้อันนี้มันตีไม่ถึงแวนอะ ไม่สน
มันตีเข้าน้ำตีหมื่นหก
ก็ไม่สน นี่ฮะเลมเฮ้ยเดี๋ยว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 กันเท่าไหร่
กันห้าพันกันหมื่นอ่ะ
เลียไม่เคยถึงเลยบ้าจริง
ดูแค่เลขพอนี่
มือเท่าไหร่
หกไป
เอ้ยคุณเล่นอะไรของคุณมือเยอะแยะ
แล้วคางยูโร่มันยิงเลียพอนี่
โอ้แบบนี้นี่เอง
แต่ความมหาศาล
เอาล่ะ เราต้องคิดแล้วทุกคนว่าจะเอาไง
ก็ปล่อยอยู่ดีอะ
ตัวนี้มันเข้าอยู่เนาะ ปล่อยเนาะเอาแวนเลย
หมื่นสาม สองหมื่นสามยังเข้าเออหนึ่งได้
บอกให้เลย
มิดเลย มิดครับเบา ไม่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 เซฟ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  อ่า intercept trigger มันพามาเท่ากันด้วยนะ
มิดเลยใช่ไหม
สองไดสองได
สองได้เหรอ
สองได
เปิดเช็ค
มิดละ
ในการเช็คโอ้ my god
ออก
ดูเอ้ยนี่ไม่ใช่ดีนะ
ดีอ๋อมันคืออันสุดท้ายที่เขา ที่เขาจะตีใช่ไหม
ใช่ถูกต้องมันทุก turn เลย แต่เขาตีมาสุดท้ายแล้วคลิกอย่างเนี้ย
ก็อ่อยอ่ะ
ข้าง อ้า เอาดิ ยอมไหม ได้ยินทำอะไรอ่ะ
แล้วมันตีหมื่นโฮ
อ้าวตีกลางไป
แล้วปล่อยนี่
อืมผ่าน turn
อ้าว การ์ดแวนซะเยอะเรียการ์ดหมื่นหกการ์ดห้าพันไม่การ์ด
<laughs> มันมัน
ไอ้เหี้ย
ไม่คุ้มค่าคุณไม่เข้าใจ <laughs> มันเป็นทฤษฎี มันมี
ทฤษฎีอะไรวะ
เห็น damage ไหม
แวนนี่โยนให้ซะทุกอย่างเลย
ธรรมดาครับผู้ชายคนนี้ปกป้องแวน
เรียการ์ดขอห้าพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้มันเขาตีไม่ได้ ขอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขยับอ่าจะได้เห็น damage
skill ไอ้เชี่ย
ไอ้ คอไม่ได้นะ มันถ้าจะฟอสต้องลงช่อง Vanguard
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอออ่านอ่านกระดาษไป
ใช่ฟอสต้องฟอสฟอสต้อง ride van แล้วนี่มาจากไหนนี่
กระดาษ
ขอโทษ
โอ้
สอง
คุณผมโดนโกง กาดไปซะเยอะว่าทำไมมือเหลือแค่นี้
เดี๋ยวนะบอก
ผมบอกแล้วฟอสได้เฉพาะช่อง van ที่พี่ได้มาเนี่ยพี่ ride van
เราต้องไรทำอย่างเดียวเลย
เนี่ยพี่ลงทับกี่ตัวแล้วนี่สองตัวพี่ได้สองฟอส
เห็นพี่นันบอกเมื่อวานว่านั้นได้
คุณอย่ามั่วไปแล้วก็ปั๊มฟอสกันสนุกอย่างนี้
เออ
ได้ไหม
ไอ้ยา
ไม่เอาเล่นต่อไป
เอาคิวขึ้นไปเอาคิวขึ้นไปหมื่นหนึ่งเลยค่ะนั้น
ไม่เป็นไรครับให้ให้ให้ใช่ไหมครับ
ให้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 
ได้ครับได้ครับให้เลือกไหมครับ
ให้เลือกเลย
พี จี ชิวชิวชิวหนึ่ง
เออตอนนั้นมี เอ พี จี เลีย
ฮะอ๋ออ๋อได้ได้
เราก็ไปตอนนั้น พีจี เลีย
ได้ได้ trigger trigger
ขาวหัวอ่ะ
อ่ะแล้วคุณ
คุณอะ
คุณน่ะ
ตัวบาสบวกหมื่น
เล่นลิ้นน่ะ
ตีแวนเลยสามสาม
สามสามเลยเยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะแยะ
ยิกมี skill ใช่ไหม
นี่
ยิกมีลุกอ่ะ
ลุก
อย่างนี้ทำไงดีครับ
นับ trigger ไง อันนี้มันต้องมันต้อง back to basic แล้วก็นับ trigger เขาแล้วก็วัดใจ
ใช่
การ์ดไว้เกินแค่ห้าพันพอได้เดียวพออย่างนี้สองหมื่นห้าได้เดียว เช็คคือแตก
นี่ก็ต้องเทใช่ไหม
ก็มีลุกอะถ้าคุณปล่อยอะ
เท่าไหร่นะ
สามสาม
ใบเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้สองหมื่นแปดเข้าอยู่
สองแปดแล้วนะ
สองหมื่นห้าได้เดียวเออ
ยังเข้าอยู่
สองหมื่นห้าเดียว
สองหมื่นห้ามันเกินห้าพันอ่ะ
อ๋อ
อยากจะนับ trigger เหลือเกิน
สองหมื่นห้ากับสามหมื่นไม่ต่างกัน
ใช่ไหม
เออ
อ่ะได้เดียว
นี่สองนี่นี่ห้าพัน นี่สองหมื่นขออีกนี่ยังเข้าอยู่
เดี๋ยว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 เท่าไหร่นะ สองหมื่นใช่ไหมถึงจะได้หนึ่ง
เออ
เอาได้หนึ่ง อันนี้หมื่นหนึ่ง
คิดเหรอจริงดิ
เออ เอออย่างนี้
มันแค่สองได้
เออ
อย่างนี้
ไอ้บ่าวดีตีข้าง
นี่เท่าไหร่อ่ะ มีฟอสนี่แถวนั้นหน่อยมีเท่าไหร่
หมื่นหมื่นเก้ามันเลียมากกว่าหรือเท่ากันนะลูกแข่งมีเลียสามใบหรือน้อยกว่า น้อยกว่าแล้วบวกห้าพันก็สิบเก้าสองสี่ ห้าเทิร์น
อ้าว my god แล้วบัตเตอร์เบดไปไหนหมดนี่
แล้วเตอร์เหลือไม่ใช่ตัวคีย์ดิ
อืมแล้วมือเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ใช่อันเฟสนะไม่ใช่
มือห้าใบ
ใช่อันเฟอรี่ครับ แต่
อ๋ออัน
เฮ้ย
ว่ามันไม่มีบัตเตอร์เบดในโซครับนี่คือการไร้แบบ
อ๋อ
อันนี้มันเมื่อลงสนามไหมอะ
สะดวก
skill
เมื่อเข้าสนาม
ใช่
อ๋อมันก็คือเป็นหมื่นสามธรรมดางง
มือผม
งงๆดีกว่าพี่อย่างงง
มือผมหกใบอะ เอาเฟสเออร์ลี่ของเก่าดีไอพีจีแรกนี่มันออกตั้งแต่กล่องแรกเลยไหม
ไม่เป็น promo ที่ต้องส่งไปแลกอ่ะ
เป็น promo promo เออ แล้วก็ซื้อ บี ที แรกเฟส
เอาไลท์
เอากิฟต์เหรอ
เอากิฟต์นี่ทำไม
เดี๋ยว ถ้าเกรดสามมันสองใบแล้วโอ้โอ้
เอา
เยอะเยอะเกินไปละ
ไม่สนอะไรทั้งสิ้น
มีตายอ่ะผม
battle
มาห้า ไอ้บ้า
มันต้องการทุกอย่างแล้วตอนนี้มันหมื่นสามเราหมื่นหกฟาดไป
อ๋อออินแล้วออินแล้ว
มัน
อันนั้นตีอะไรหมื่นหกห้าพันพอ
หกห้าพันพอ มีพีจีอย่าเล่นลิ้น ไม่แค่นะ นิดนะ
ไอ้นี่ก็หมื่นห้านะฮะการ์ด
ไม่ครับไม่ย้อนครับไม่
trigger
หมื่นไม่ถ้าหมื่นห้าไม่ไม่ผมไม่ย้อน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 
ครับไม่ไม่ครับไม่
อ๋อมันหมดมือแล้วใช่ไหม
ก็ถ้ามันหมื่นห้าก็อ่าเท่าไหร่สองแปด ผมไลท์
แต่มันมันพีจีไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เออ พี จี พี จี อ๋อแสดงว่าในมือนี้เป็น
กาดใบ
heal trigger ไงผมว่าของแรงกว่านั้น
อ๋อ
กาดใบเดียวมันสองได้เลย
เออ
trigger ทั้งหมดวินคามนายจะต้องเป็นคนรับไป รับไปเอา heal trigger
เอา
ไม่ได้
อ่าไม่ได้
อะ
แต่ฮิวผมบวกหมื่น
มันก็บวกหมื่นตัวแหละ
อ๋อ ไปเลยละกัน
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
สองแปดเลยเหรอ
ตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีข้างดีกว่า
สองแปด
เอ้ยครบสุดจอเนี่ย
ฮะ
สุดจอแล้ว
สุดจอแล้ว
เออนักรับก็คือเช็คฮิวอย่างเดียวแล้ว
เออ เอาไงอะตีอะไร
แล้วมือเท่าไหร่อ่ะ
สามไว้
แล้วก็มีกาดอ่ะ
ก็สองหมื่นห้าไงก็หมดบุกเลย
เออหมดบุกอะที่เราดิ การที่วันเดียวจบอะ
ถูกไหมสองหมื่นแปดนี่ต้องการสามหมื่น
อ่าใช่ใช่
พีจีอีกใบ ก็เหลือใบเดียว
ไอ้ยะ หอยยะ
เราอยากรอ
มือผมจากหกใบนี่เหลือโคตรน้อย
อ่าอ่าอ่า
ทานทานทาน
ไม่โคเรียเลยรอยอนนี้รอยอนภาษาอะไรโคเรียมาสองใบ
เอ้าคุณลอยยาจก คุณเล่นระเบิดตั้งแต่แรกไม่ให้ผมสร้างอ่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ
ไอ้บ่าวนี่มันอะไรก็ไม่รู้ โอ้เกียตีเข้าด้วยไอแท็กดี
เดี๋ยวดิรีบจังไหวบ่าวนี่
ผมผมถอดอะผมบวกหมื่นอะ
เออไป
หมดแล้วโซหมดแล้ว
แวนตีสามสามเหมือนเดิม
ปล่อยได้นะเขาแต่ปล่อยแล้วพอปล่อยแล้วมัน
เออปล่อยได้
มันก็ลุกอ่ะ
ลุยมาอีกทีนึงใช่ไหม
แต่มันทิ้งสองไง
เออเออ
มันทิ้งสองเลยอะ
มันก็เหลือได้เดียว
ทิ้งเยอะไอ้จิ๊บหาย
แต่ถ้ามันขี้เราก็จบ
แล้วมันคิดว่าขี้มันใส่มัน
เท่าไหร่นี่
เออมันไม่ได้
สามสาม
สามหมื่นสาม
ไม่กัดใบแรกมันก็ต้องกัดใบสองอยู่
หมื่นสาม เอาละ จีการ์ด
เฮ้ยแต่ว่าจีกัดสมัยนี้นี่คือทิ้งฮิวนี่แบบเหมือนจีกัดอะฮิวมันกันสองหมื่นจีกัดมันก็กันประมาณ หมื่นห้าสองหมื่นอะ
นี่
ทิ้งสองจ่ายกี่เคจ่ายกี่บาทละ
อะไรวะ
จ่ายกี่บาท
บาทเดียว
บาทเดียวลุกเลย
ได้ได้ลบหนึ่งด้วย
ได้ลบหนึ่งก็ได้ได้อยู่ดีอ่ะ
แล้วมันมันคุ้มตรงไหนวะทิ้งสองเลยนะ รอดี
ก็ได้ก็ได้
ได้แบกพี่ไง
เอ็น
ก็เดี๋ยวน้องเช็คมาสองที
เออ
เอออย่ามาเล่นลิ้น
มันก็เคได้แค่สามใบอ่ะเออดีดีเอ็นนี่ออกบูธไหนอะบูธต่อไปไหม
สักพักแหละ
เออพักหนึ่ง ชุดชุดนี้ยังไม่มา
อืม
บูธหน้ามีอะไรเจียวๆไหมเห็นมีโปรโมด้วยนี่โปรโมร่างใหม่
Waterfall Waterfall ห้ามห้ามเซนติเนห้าม
การ
ทำเป็นแนว
เซนติเนล
มีการติด
ปล่อยซะ
ใกล้คิดมันก็รู้
ก็สองหมื่นห้าไง
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อฟอส
ถ้าคิดก็รู้อ่ะ
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าได้หนึ่งวัดใจอีกไหม
เออ
ปล่อย
ดีมาก อุ้ยบอยสวยโอ้
โอ้ เก็บไปทำไมกัน เช็คเฮ้ยไม่มี trigger ระวัง trigger อยู่
สลับเพื่อความหล่อที่
เขาทิ้งแค่สองใบก็ทิ้งสองใบนี้เลย
ใช่ใช่ผมแน่นอนผมไม่หวังกิฟอะไรละ ลุกมาสามสามเหมือนเดิมเลยดีแวน
เออ
ไอ้บาว สามสาม
ได้หนึ่งดี
วัดได้หนึ่งอีกเหมือนกันใช่ไหม
ได้หนึ่งดีมันเช็คได้แค่ใบเดียวเองได้ได้หนึ่งนี่มันเป็นอะไรที่แบบ perfect
นั่งเล่นเช็คได้หนึ่ง
ขอคิดครับ
แล้วเหรอ
เท่าไหร่นะ
สามสาม
เท่าเดิมอะไม่การเท่าที่เราต้องการ
อันนี้ art นี้เหมือนในนั้นเป๊ะเลยอะ
แต่ต้องการอยู่ดีรอบนี้
ภาพพื้นหลังมันเปลี่ยนไป
อ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
สองหมื่นขออีกห้าพัน
สองหมื่นสาม
อีกห้าพัน
เอ้ยสามหมื่นสามแล้วนั้น
เออก็เข้าอยู่ดีไงเออ
ยังเข้าอยู่ตอนนี้
อันนั้นเท่าไหร่
หมื่นหกเอง
วัดได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง เช็คดรอปเช็คแตก
เนี่ยได้หนึ่งเหรอ
เช็คแตก
เจ็ดตัว
จีจี
อัพมือ
สองหมื่น
หนึ่งใบ
ตีสิบหก
ขอห้าพัน
การ การหมื่นหมื่น
สิบแปดโอ้โห
เออห้าพัน
หมดมือแล้วคุณเอ
มีการหมื่นด้วยใช่ไหมก็เป็นสองหมื่น
ชิวหมื่น
แล้วก็ผ่านเดิน
สาม
และแล้วก็ถึงเราอีกครั้งเขามีพีจีหนึ่งใบตัวรอโอ
นี่เนี่ยเปิดซ้ำเนี่ย
พ้อแล้วมันมีกิฟต์อยู่อะไรก็คุ้มแล้วตัวเนี้ย
อันนี้มันหนีไปหลังได้ไหม
ได้ได้
ได้ดิ
มันหนีได้เลยใช่ไหม
หนีได้หนีได้
แต่จะคุ้มเหรอ เอาเวเอาเวฟเลย
บัสเตอร์เบลด
อ๋อยิงได้ป่ะยิงได้ไหม
ยิงได้ดิ
ความหนึ่งเองไหมอ่ะ
ใช่เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบ้าหนึ่งเรียทายแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสัญลักษณ์ด้วย เดียได้ความหนึ่งตัวบัตหนึ่ง
อ๋อแต่เวฟมันก็ดีกว่านี่
ยิงเดียต่อหน้า
เออ
เอาเวฟแล้วกัน ไม่ต้องบูท
อ่ะบึ้ม
อ่ายิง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 เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซบลัสหนึ่ง แหม่ใส่สามเพียบเลย ยิงยิงยิงเฮ้ยนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันขึ้นมาไง
เอาที่เขาตีเลียข้างฝั่งนั้นไป
อะไร อะไร
เหลือแค่สามใบหมดแล้ว
Attack Phase
ไอ้ยา
พลังแห่งรอยัลเลดเกม
ไอ้แต่ไม่คอมาหกใบละสี่ห้าใบไม่คอ
เอาตีหมื่นหกขอ
เท่าไหร่
ห้าพัน
อ่าใจดี
เอากันกันกันเยอะด้วย
ตีไป
เท่าไหร่
สองหมื่นสาม สองไดร
อันนี้ถ้าการหมื่นห้าเนี่ยมันกี่ได้แล้ววะ
พีจีฮิวของเน่า
มาหนึ่งได้
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามก็สองหมื่นแปดหนึ่งได้
อ่า ไม่ได้ก็ได้นะ
มาพีจีมือหมด เอาดิ
มันต้องเช็คฮิวแล้วก็ปล่อยแล้วก็ประกาศไปสุดท้าย
ใช่ใช่ต้องเช็คคิวฟาเนาะอยู่
นี่ไม่ใช่ต้องเช็คฮิวแล้วก็ มา
ดูว่านี่คุ้มกว่า
แล้วก็เก็บ
กูปล่อยเลย
ก็
เออต้องปล่อยสามอัน
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อย
จบแล้วคุณ เกตโต critical trigger เรียบร้อยครับผม เวอร์เช็ค second check โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับ
ติดโอเวอร์ลอดอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ก็เป็นอ่า เอฟ เอ ชนะไปก่อนนะ รอดูเกมถัดไป
โอ้เจ้าสองใน
นะครับ
อ๋อเออ
สามเลยเหรอ
จริงๆอ่ะตะกี้เนี้ยปล่อยตั้งแต่บัตรแรกง่ายกว่า
อ่า
ถ้าได้ฮิวนี่รอดเลย